สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐวัฒน์สุนทรวัฒน์นะครับ มาจากโรงเรียนโพธิสารพิทยากรนะครับ ระดับชั้นม.3 นะครับ วันนี้ผมจะมา present เกี่ยวกับถังหมักปุ๋ยอัจฉริยะนะครับ ที่มาที่ผมทำโปรเจกต์นี้นะครับ ก็คือที่โรงเรียนผมอ่ะผมคาดว่าทุกโรงเรียนน่าจะเจอปัญหานี้นะครับ ปัญหาเศษอาหารนะครับ ก็คือเวลานักเรียนทานอาหารเสร็จหรือว่าพ่อครัวแม่ครัวทำอาหารเสร็จแต่เหลือเศษอาหารนะครับเขาก็จะเอามาทิ้งนะครับวิธีการกำจัดนะครับ มันมีอยู่ 2 วิธีนะครับ ก็คือจ้างคนมาขนไปทิ้งกับนำมาทำปุ๋ยนะครับ จ้างคนมาขนไปทิ้งมันจะเสียเงินเยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นขยะเปียกครับ มัน น้ำหนักเยอะนะครับ มันจะเสียเงินเยอะเวลาค่าขนส่งไปทิ้งอะไรเงี้ยครับ แล้วก็นำมาหมักปุ๋ยก็บางโรงเรียนเขาก็ยกเลิกไปแล้วครับ เพราะว่ามันมีกลิ่นเหม็นนะครับ พอมีกลิ่นเหม็นแล้ว มันก็ส่งผลเสียให้กับโรงเรียนนะครับ เพราะว่าบางทีมันมีกลิ่นเหม็นฟุ้งทั่วโรงเรียนเลยครับ แล้วก็เนี่ยผมก็เลยได้มา ทำถังหมักปุ๋ยอันนี้นะครับ เป็นแบบจำลองนะครับ ที่ผมทำขึ้นมา ก็ก่อนที่ผมจะมาทำถังหมักปุ๋ยเนี่ยผมก็ต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยก่อนครับว่าวิธีการทำปุ๋ยมันทำยังไง ผมก็ได้ไปดูมาก็ เวลาเราทำปุ๋ยหมักเราก็จะเอาเศษอาหารมากองรวมกันหรือเศษผักอะไรมากองรวมกันใช่ไหมครับ แล้วจะให้มันกลายเป็นปุ๋ยเลยก็ไม่ได้ครับ ก็ต้องมีจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ก็จะมาช่วยย่อยครับ ให้มันกลายเป็นปุ๋ย จะมีจุลินทรีย์จะมี2ประเภทจุลินทรีย์ดีกับไม่ดีครับ ถ้าจุลินทรีย์ไม่ดีอ่ะมันมาย่อยครับ มันก็จะทำให้ส่งกลิ่นเหม็นครับ หรือว่าอาหารเน่าเสียนะครับถ้าจุลินทรีย์ที่ดีอ่ะอาจจะ มีกลิ่นเหม็นน้อยครับ หรือว่าไม่มีเลยครับ แล้วก็อาจจะช่วยประหยัดเวลาในการหมักปุ๋ยนะครับทำให้เกิดการกระบวนการกลายเป็นปุ๋ยได้เร็วขึ้นนะครับผมก็จุลินทรีย์ที่ดีอ่ะจะมี4ปัจจัยครับในการทำให้มันเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ก็คือมีอาหารอากาศ ความร้อนความชื้นนะครับ อาหารก็คือสิ่งที่เราเอามากองรวมกันให้มันกินเนี่ยแหละครับ แล้วก็ อากาศก็จะอยู่ในกองปุ๋ยครับ เนี่ยผมต้องพูดก่อนอากาศที่อยู่ในกองปุ๋ยอ่ะมันก็จะค่อยๆหมดไปครับเพราะว่าจุลินทรีย์มีการเพิ่มจำนวนนะครับพอเพิ่มจำนวนปุ๊บมันก็ต้องใช้อากาศครับอากาศในกองปุ๋ยก็จะค่อยๆหมดไปหมดไปหมดไปนะครับเราก็ต้องมาพลิกกองปุ๋ยนะเพื่อเติมอากาศเข้าไปในปุ๋ยนะครับปุ๋ยเพื่อเติมอากาศนะครับ ความร้อนมาจากไหนความร้อนมาจากจุลินทรีย์เวลาจุลินทรีย์มันเกิดการย่อยสลายนะครับย่อยสลายเศษอาหารเนี่ยมันจะมีความร้อนนะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อให้ตัวมันเองอยู่ได้นะครับ ตัวมันเองมันสร้างความร้อนขึ้นมา ความชื้นถ้าไม่มีความชื้นจุลินทรีย์อาจจะอยู่ไม่ได้นะครับถ้าสมมติเราเอาของที่มาหมักนะครับมาหมักปุ๋ยอ่ะมันแห้งเกินไปเราก็ต้องเติมน้ำให้มันนะครับ เพื่อที่จะให้มันอยู่ได้นะครับผม ด้วยทั้ง4อย่างนี้นะครับ ผมก็เลยมาทำเป็นถังหมักปุ๋ยอัจฉริยะนะครับถังหมักปุ๋ยอัจฉริยะเนี่ยทำหน้าที่ควบคุมสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมแก่การเจริญเติบโตของจุลินทรีย์นะครับทำไมผมถึงเรียกถังหมักปุ๋ยว่าถังหมักปุ๋ยอัจฉริยะนะครับ มันทำงานได้3อย่างนะครับก็คืออัตโนมัติ เฝ้าระวัง แล้วก็แจ้งเตือนนะครับ อัตโนมัติก็คือเนี่ยเวลาเราจะเทเศษอาหารนะครับ เราต้องมาจับเปิดฝาอย่างเงี้ยแล้วก็เทเศษอาหารลงไปใช่ไหมครับมันเปื้อนมือครับสกปรกผมก็เลย มี ESP32 ครับเป็นสมองในการสั่งงานของมันนะครับ อันนี้ก็จะเปรียบเสมือนดวงตาของมันนะครับ เรียกว่า Ultrasonic Sensor นะครับ เวลามีของผ่านเนี่ยก็จะส่งค่าไปหา ESP32 ครับ ให้ servo ทำงานนะครับ ให้ ESP32 สั่งให้ servo ทำงานนะมันก็จะดึงฝากลับไปด้านหลังครับ ก็จะเปิดเป็นเวลาประมาณ 15 วินาทีครับ เพื่อให้คนเทเศษอาหารได้ครับ ก็คือผมคาดว่าเวลาเราเทเศษอาหารน่าจะไม่เกินแบบ10 วินาทีครับ ผมก็เลยให้มันเปิด 15 วินาทีครับ เปิดแล้วก็ปิด ปิดเพื่อไม่ให้กลิ่นเศษอาหารน่ะลอยออกมานะครับเทเศษอาหารเข้าไปเสร็จปุ๊บอ่ะผมก็อาจจะเติมจุลินทรีย์ครับ จุลินทรีย์ดีอ่ะมันจะไม่มีกลิ่นใช่ไหมครับ ผมก็อาจจะเติมจุลินทรีย์กลุ่ม Effective Microbacteria ครับ เติมลงไปครับ แล้วจะทำให้เศษอาหารไม่มีกลิ่นครับจุลินทรีย์พวกนี้จะทำให้เศษอาหารไม่เน่าเสียครับ มันจะค่อยย่อยครับ แล้วมันจะใช้เวลาย่อยเร็วด้วยครับ เนี่ยพออาหารเข้าไปอยู่ในถังเสร็จปุ๊บแบบผมก็จะมีมอเตอร์นะครับ มอเตอร์สั่งด้วย relay timer นะครับ ก็จะให้มอเตอร์หมุนทุกๆ 2 ชั่วโมงครับ ครั้งละ 5 นาทีหมุนเพื่อเติมอากาศนะครับ เติมอากาศไปในปุ๋ยครับมอเตอร์ก็จะมีแกนยืดออกมาครับแล้วก็มีซี่ซี่ซี่เพื่อเอามาคนปุ๋ยนะครับ คนแบบอัตโนมัติครับ แล้วก็ การเฝ้าระวังผมก็จะมีเซ็นเซอร์วัดความร้อนความชื้นนะครับ อยู่ข้างในตัวถังครับ ก็จะบอกความร้อนความชื้นข้างในถังนะครับ แล้วก็แจ้งเตือนครับ แจ้งเตือนผ่านจอ LCD ครับ ก็คือ ESP ให้ ESP อ่านค่าจากเซ็นเซอร์ครับ แล้วก็มาส่งค่าที่จอนะครับ แจ้งเตือนบอกว่าเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยเท่านี้นะครับ ว่าตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ให้แจ้งเตือนความชื้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยถ้าความชื้นต่ำก็ให้มาเติมความชื้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็ผลที่ผมคาดว่าจะได้รับก็อาจจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในโรงเรียนนะครับ หรือว่าเพิ่มรายได้ให้โรงเรียนนะครับ อาหารย่อยเสร็จปุ๊บผมก็จะเปิดฝาเนี่ยแล้วก็เอาปุ๋ยออกมาใช้งานหรือว่าเอามาขายได้นะครับบ้านผมมีสวนนะสวนปลูกผักนะครับ เป็นผักสลัดนะครับ ก็เวลาเราขายผักสลัดนะครับเราก็จะเด็ดใบที่เสียหรือว่าใบที่มีหนอนเจาะออกนะครับ ผมเวลาเอามาทิ้งก็เป็นกองขยะ ผมก็อาจจะเอาเศษใบไม้เศษผักสลัดเอามาใส่ในเครื่องนี้ครับ แล้วก็มาทำเป็นปุ๋ยครับ แล้วก็นำไปเป็นปุ๋ยให้ผักสลัดนะครับ ก็ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ